ตอนนี้เราอยู่ในซีรีส์ห้องเก็บของนะครับ ยังคงต่อเนื่องกันครับกับคดีของเอ็ดและลอเรนวอร์เรน สำหรับคราวนี้ครับผมจะพูดถึงครอบครัวเพอร์รอนนะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องนี้หรือว่าเคยเห็นมาก่อนนะ เพราะว่าครอบครัวนี้คือครอบครัวที่ถูกพูดถึงใน Conjuring ภาคที่หนึ่งนั่นเอง เรื่องราวนี้เริ่มขึ้นครับเมื่อโรเจอร์และแคโรลีนเพอร์รอนครับไปซื้อบ้านหลังใหม่นะครับที่ฮาริสวิลล์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โดยที่บ้านหลังนี้ครับมีขนาดใหญ่ทีเดียวครับมีความกว้างถึง สิบ ห้องนะครับและเป็นบ้านเก่าครับที่ถูกสร้างมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบหก และด้วยความกว้างขนาดนี้ครับแน่นอนว่าตัวของเขานับทั้งพ่อและแม่รวมถึงลูกสาวทั้งห้าคนครับสามารถเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ได้สบายๆเลย โดยที่พวกเขาเนี่ยก็รู้สึกว่าบ้านหลังนี้มันแปลกๆนะตั้งแต่วันแรกที่พวกเขาเข้ามาอยู่เลยจนกระทั่งพวกเขาได้รู้ครับว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเคยมีคนอยู่มาแล้วถึงแปดชั่วอายุคน บางคนฟังแล้วอาจจะสงสัยครับว่าแปดชั่วอายุคนแล้วยังไงก็เป็นแค่บ้านหลังเก่านะครับเราลองนึกถึงเวลาที่เราได้ยินเรื่องของสิ่งลี้ลับนะครับเขาเรียกว่าของมือสองนะครับนั่นก็คือเคยมีเจ้าของเก่าเสียชีวิตไปแล้วก็มาอยู่กับคนใหม่แทนแล้วก็มีวิญญาณที่ตามติดมานะครับบ้านหลังนี้มีถึงแปดเจ้าของก่อนหน้านี้ที่เคยอยู่ที่นี่และเสียชีวิตไป และสิ่งที่ทำให้บ้านหลังนี้ดูน่ากลัวยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับก็คือในบ้านหลังนี้ผู้อยู่อาศัยบางคนก็เสียชีวิตด้วยอาการป่วยครับบางคนก็เป็นโรคชรานะครับในขณะที่บางคนครับแขวนคอตายฆ่าตัวตายนะครับที่น่าจะรุนแรงที่สุดก็คือมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกข่มขืนแล้วฆ่าที่นี่ด้วย ซึ่งเด็กผู้หญิงที่ถูกข่มขืนนั้นมีอายุแค่ สิบเอ็ด ปีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ถูกจับได้ทีหลังครับว่าผู้ข่มขืนนั้นก็คือชาวสวนของบ้านในช่วงเวลานั้น มีสองคนครับที่จมน้ำตายในพื้นที่ใกล้ๆบ้านนะครับแล้วก็มีอีกสี่คนครับที่เสียชีวิตเพราะความหนาวเย็นนะครับอย่างไม่ทราบสาเหตุ และเมื่อพวกเขาได้รู้เรื่องราวเหล่านี้ครับเขาก็ได้นึกย้อนกลับไปถึงนายหน้าที่ขายบ้านให้กับพวกเขานะครับที่ได้บอกเอาไว้ตอนที่พวกเขาจะย้ายเข้ามาว่าบ้านหลังนี้ตอนกลางคืนให้เปิดไฟเอาไว้เสมอ หลังจากนั้นครับพอพวกเขาได้อยู่บ้านหลังนี้ไม่นานครับพวกเขาก็ได้เจอกับวิญญาณมากมายมากกว่าหนึ่งแน่นอนเพราะว่าเคยอยู่มาถึงแปดรุ่นนะครับซึ่งมีทั้งวิญญาณที่ดีแล้วก็วิญญาณที่ร้ายนะครับ ในช่วงเวลานั้นเองครับที่สองสามีภรรยาครอบครัววอลเลนส์ครับได้เข้ามาที่นี่เพื่อทำการ สำรวจแล้วก็เก็บข้อมูลในเรื่องของวิญญาณและสิ่งลี้ลับต่างๆแล้วก็พบว่าในบ้านหลังนี้นะมีวิญญาณที่ดีอยู่จำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับมีวิญญาณที่มีกลิ่นเหมือนกับดอกไม้ครับรวมถึงได้เจอกับ วิญญาณที่มักจะมาหอมแก้มลูกสาวของพวกเขาครับเพื่อเป็นการกู๊ดไนท์ นอกจากนั้นครับในบันทึกยังมีการเขียนถึงวิญญาณของเด็กผู้ชายที่มักจะออกมาเล่นของเล่นที่ห้องอยู่เสมอ ส่วนวิญญาณที่โตขึ้นมาหน่อยครับก็ถูกพบได้ในห้องครัว และวิญญาณบางตนครับเด็กๆได้ตั้งชื่อให้ด้วยนะครับโดยวิญญาณตนนี้มีชื่อว่าแมนนี่นะครับซึ่งเราเชื่อกันว่าแมนนี่นั้นคือวิญญาณของจอห์นนี่อาโนครับที่ทำการฆ่าตัวตายในบ้านหลังนี้ ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าๆไม่ถึง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ โดยวิญญาณตนนี้ครับมักจะโผล่ออกมาให้เด็กๆเห็นนะครับเขามักจะออกมาดูเด็กๆเล่นกันแล้วก็ยืนมองแล้วก็ยิ้มอยู่อย่างนั้นนะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เด็กๆมองไปสบตาเขาวิญญาณของแมนนี่นั้นก็จะหายไปเฉยๆเลย แต่เรื่องแปลกประหลาดในบ้านหลังนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่นี้นะครับวิญญาณที่น่ากลัวก็มีเช่นกันในบางครั้งครับเตียงของพวกเขาเนี่ยลอยขึ้นมาเหนือพื้นนะครับบางครั้งหูโทรศัพท์ถ้าเรานึกถึงโทรศัพท์รุ่นเก่าที่มันจะเป็นแบบหมุนอยู่นะแล้วก็มีหูแยกออกมาใช่ไหมหูของมันเนี่ยถูกยกขึ้นมาบนอากาศแล้วก็กระแทกลงไปกับโทรศัพท์ด้วย ในบางครั้งครับของในบ้านก็ขยับได้ครับรวมถึงเก้าอี้ที่เหมือนจะถูกผลักไกลมากๆรูปภาพที่แขวนเอาไว้บนผนังก็ร่วงหล่นลงมาครับนอกจากนั้นครับครอบครัวเพอร์รอนได้บอกว่าพวกเขาได้เห็นรอยเลือดอยู่บนกำแพงครับในที่ที่มันไม่น่าจะมี ในบางคืนระหว่างที่ลูกๆของพวกเขานอนอยู่ครับก็โดนเหมือนกับ ดึงขาเหมือนกับโดนกระชากผม นอกจากนี้ยังมีการเปิดปิดประตูอย่างเสียงดังนะครับโดยเฉพาะประตูหน้าบ้านนะครับที่ถูกกระแทกจนบ้านเนี่ยถึงกับสั่นเลย ในบางคืนครับจะได้ยินเสียงของเด็กตัวเล็กๆครับประมาณสี่ขวบนะครับร้องเรียกหาแม่ด้วย และหนึ่งในลูกสาวของพวกเขาครับได้บอกว่ามีวิญญาณของเด็กคนหนึ่งนะครับอายุแปดขวบเนี่ยได้มากระซิบอยู่ที่ข้างหูของเธอทุกคืนเลยทุกวันเลยนะครับว่า มีศพของทหารเจ็ดคนถูกฝังไว้ในกำแพง จากที่บอกมาทั้งหมดครับค่อนข้างชัดเจนว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีวิญญาณที่น่ากลัวอยู่หลายตนครับแต่ว่าวิญญาณที่เขาบอกกันว่าอันตรายและน่ากลัวที่สุดครับมีชื่อว่าแบชิบาเชอร์แมน และสาเหตุที่เธอน่ากลัวที่สุดครับนั่นก็เพราะเราเชื่อกันว่าตอนที่เธอยังมีชีวิตอยู่นั้นเธอเป็นพวกลัทธิบูชาซาตาน ซึ่งเธอเคยอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ครับในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็ได้ฆ่าตัวตายครับด้วยการแขวนคอที่ต้นไม้ที่อยู่ด้านหลังของโรงนา ในช่วงเวลาแบบนี้ครับผมคิดว่าความเชื่อเป็นสิ่งที่สำคัญมากในเรื่องของศาสนานะครับเช่นเอ่อมันเหมือนกับเวลาที่ถ้าเราเป็นคนพุทธใช่ไหมแล้วเราเจอกับวิญญาณหรือว่าสิ่งชั่วร้ายที่เป็นสิ่งลี้ลับที่เราไม่รู้จักนะเรามักจะสวดเพื่อไล่มันไปนะครับทางศาสนาคริสต์เองก็มีความเชื่อในรูปแบบเดียวกันนะครับก็คือถ้าเราพูดถึงพระเจ้าถ้าเกิดว่าเราสวดนะครับถึงพระเจ้าเราน่าจะขอความช่วยเหลือได้แต่ว่าในช่วงเวลานั้นครับครอบครัวเพอร์รอนนั้นทั้งบ้านเป็นคนที่ไม่มีศาสนา ซึ่งนั่นหมายความว่าพวกเขานั้นไม่สามารถปกป้องตัวเองได้เลย ตามข้อมูลครับได้บอกเอาไว้ว่าแบชิบาเทเยอร์เกิดในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง ครับที่โรดไอแลนด์แล้วก็ได้แต่งงานครับกับผู้ชายที่มีชื่อว่าโรสไอแลนเดอร์แจ็คสันเชอร์แมน ตามข้อมูลครับได้บอกเอาไว้ว่าผู้หญิงที่มีชื่อว่าบาชิบาเทเยอร์ครับเกิดในปี หนึ่งพัน แปดร้อยสิบสอง โดยเธอเนี่ยเกิดที่โรดไอแลนด์นะครับ แล้วก็ต่อมาครับในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ เนี่ยเธอก็แต่งงานกับคนในพื้นที่ที่มีชื่อว่าจัสสันเชอร์แมน และทั้งตัวเธอและสามีนั้นถือว่ามีฐานะที่ค่อนข้างดีทีเดียว โดยที่พวกเขาก็อาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ และเมื่อเวลาผ่านไปครับ เธอก็ได้มีลูกนะครับเป็นเด็กทารก ว่ากันว่าบัชชิบานั้นได้ฆ่าเด็กทารกคนนี้เพื่อเป็นการบูชาซาตาน โดยศพของเด็กคนนี้ครับถูกพบนะครับว่ามีของแหลมคมครับปักอยู่ที่หัวด้วย เมื่อเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นการดำเนินคดีก็เกิดขึ้นเช่นกันนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วหลักฐานนั้นมีไม่มากพอครับ คดีนี้ก็เลยตกไป หลังจากนั้นครับว่ากันว่าบัชชิบานั้นยังคงมีลูกอีกสามคนนะครับ แต่ว่าทั้งสามคนนั้นไม่มีใครเลยที่มีอายุเกินสี่ขวบแล้วรอดชีวิต แต่ไม่ได้มีแค่เด็กๆเท่านั้นครับที่ตกเป็นเหยื่อของเธอครับ ตามข้อมูลเนี่ยได้บอกเอาไว้ว่าเธอนั้นมักจะใช้ความรุนแรงกับคนงานในบ้านด้วย แต่สุดท้ายครับในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า นะครับบัชชิบาเชอร์แมนครับก็ได้เสียชีวิตลง ที่ผิดปกติก็คือในบันทึกครับได้บอกเอาไว้ว่าร่างกายของเธอนั้นหลังจากเสียชีวิตก็แข็งเร็วมากนะครับ จนกระทั่งแข็งจนดูเหมือนจะเป็นหินเลย กลับมาที่ครอบครัวเพอร์ลอนครับ เขาบอกว่าแคโรลีนเพอร์ลอนผู้เป็นแม่ครับ รวมถึงตัวซินดี้หนึ่งในลูกสาวนะครับ มักจะถูกเธอทรมานหรือว่ารบกวนอยู่บ่อยๆ ซึ่งนั่นรวมถึงการทำลายร่างกายด้วย ในช่วงเวลาที่ครอบครัวเพอร์ลอนอยู่ที่บ้านหลังนี้ครับ มักจะมีของหลายๆชิ้นเสียโดยไม่ทราบสาเหตุครับ ทำให้มิสเตอร์เพอร์ลอนผู้เป็นพ่อเนี่ยจะต้องเอามันมาซ่อมนะครับ เขาบอกว่าระหว่างที่เขากำลังทำงานหรือว่ากำลังซ่อมของอยู่เนี่ย เขามักจะรู้สึกว่าบัชชิบาเนี่ยได้มาสัมผัสตัวเขานะครับ ที่บริเวณคอลงมาถึงแขนแล้วก็ไล่มาที่มือด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นการสัมผัสอย่างนุ่มนวลนะครับ ไม่ได้มีเจตนาจะทำร้าย ในขณะที่บัชชิบาเนี่ยมักจะทรมานแคโรลีนผู้เป็นภรรยา ซึ่งนั่นทำให้เห็นได้อย่างชัดเจนครับว่าบัชชิบานั้นต้องการให้แคโรลีนออกไปจากบ้านหลังนี้ ซึ่งการทำร้ายนี้ครับก็เป็นการตบตีกระชากนะครับ แล้วก็เขวี้ยงของใส่นะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าแคโรลีนนั้นก็กลัวมากนะครับ หลังจากที่เวลาผ่านไปสักพักครับบัชชิบาได้ทำร้ายแคโรลีนมากมายนะครับ แต่ดูเหมือนว่าแคโรลีนนั้นไม่มีวี่แววครับว่าจะย้ายออกไปจากบ้าน สิ่งต่างๆก็เริ่มจะเปลี่ยนไปครับ บัชชิบาเริ่มที่จะทำร้ายเธอจากภายในด้วยการเข้าสิงแทน ในจังหวะนี้เองครับที่เอ็ดและลอเรนวอร์เรนส์ได้เข้ามาช่วยเหลือ โดยที่ฝั่งครอบครัวเพอร์ลอนส์นั้นเป็นคนตามหาครอบครัววอร์เรนเพื่อให้มาช่วยนะครับ เพราะว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยครอบครัววอร์เรนเริ่มจะมีชื่อเสียงแล้ว แต่ว่าในบันทึกนี้ครับได้บอกเอาไว้เลยนะครับว่าตรงนี้ไม่เหมือนกันในภาพยนตร์เรื่อง Conjuring ในภาคที่หนึ่งนะครับ ถ้าเป็นในภาพยนตร์เนี่ยเราจะเห็นว่าครอบครัววอร์เรนส์นั้นได้ทำการขับไล่วิญญาณร้ายและพวกเขาก็อยู่อย่างมีความสุขตลอดไปนะครับ แต่ว่าในบันทึกจริงๆเนี่ยได้บอกเอาว่าครอบครัววอร์เรนส์เนี่ยพยายามจะเข้ามาช่วยนะครับ แต่ว่าในคืนที่พวกเขากำลังพยายามที่จะสื่อสารอยู่นั้น ทุกอย่างกลับดูแย่ลงครับ ของในบ้านนั้น วุ่นวายไปหมดนะครับ แล้วก็เอ่อโรเจอร์เพอร์ลอนส์ผู้เป็นพ่อครับได้ อธิบายเอาไว้นะครับว่า ในช่วงเวลานั้นครับที่ทุกอย่างแย่ลงมากๆเนี่ยครอบครัววอร์เรนส์ก็ออกไปจากบ้านเขาแล้วก็หายไปเลยครับ แต่ถึงแม้ว่าสถานการณ์ทุกอย่างจะดูแย่ลงครับ แต่ว่าครอบครัวเพอร์รอนยังคงต้องอยู่ที่นั่นต่ออีก สิบ ปี เพราะพวกเขาไม่มีเงินที่จะย้ายไปที่ไหนนั่นเอง และสุดท้ายครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ครอบครัวเพอร์รอนนั้นก็ได้ย้ายที่อยู่ครับไปอยู่ที่รัฐจอร์เจียแทน ต่อมาครับในปี หนึ่งเก้าแปดสาม ก็ได้มีอีกครอบครัวหนึ่งมาซื้อบ้านหลังนี้ต่อไปนะครับ แล้วก็ยังคงเป็นเจ้าของอยู่จนถึงปัจจุบันครับ พวกเขาได้บอกว่าพวกเขาได้พบกับสิ่งเหนือธรรมชาติบางอย่างครับ เช่น อาจจะได้ยินเสียงภายในบ้าน หรือว่าเป็นเสียงประตูที่เปิดปิดเอง จบนะครับสำหรับเรื่องของครอบครัวเพอร์รอนส์นะครับ เป็นหนึ่งในเรื่องที่ เอ่อ ถ้าหากว่าใครที่ได้ดูห้องเก็บของในคลิปที่แล้วผมจะได้บอกเอาไว้ว่ามีบ้านหลายหลังทีเดียวที่มีลักษณะเหมือนกับ Amityville นะครับ ก็คือมีครอบครัวที่ค่อนข้างใหญ่มีลูกหลายคนนะครับ ย้ายเข้ามาในบ้านเก่าๆหลังหนึ่งนะครับ เราก็ได้เจอกับเรื่องแปลกประหลาด และพวกเขาก็ฐานะไม่ดีนัก แล้วก็พวกเขาก็กลายเป็นนักเขียน กลายเป็นนักพูดนะครับ แล้วก็ทำเงินมากมายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ ทำให้ในหลายๆกรณีเนี่ยบอกยากจริงๆว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องจริง เรื่องไหนเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาเพื่อ เอ่อหากำไรนะครับ เพราะงั้นครับนี่ก็คงเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมคงต้องบอกว่าเราไม่สามารถพิสูจน์อะไรได้นะครับว่ามันจริงหรือว่าไม่จริงยังไง แต่ว่าสำหรับผมนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวเนาะอ่ะโอเค สุดท้ายนะครับขอฝากสปอนเซอร์ด้วยกับร้านเกม Steam Store นะครับ อย่าลืมแวะไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผมด้วย ส่วนใครก็ตามที่อยากจะรู้อะไรเพิ่ม หรือว่าอยากจะเพิ่มเติมอะไรให้ผมรู้ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้ใต้คลิปเช่นกันนะครับ กลับมาแน่นอนทุกคอมเมนต์เลย แล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ